คือไม่ห่วงกูอ่ะ
เราตื่นเต้นที่เจอไอซ์แหละ
อ่าเรามาจากไอซ์นะ
เอายังเอายังเอายัง
เอายังอ่ะ
5 4 3 2
เอาวันนี้พี่ไอซ์มา
ครับ
ร่วมงานสุพรรณหงส์มาทำอะไรบ้างวันนี้
ครับผม ครั้งแรกครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้ nominate ครับผม
อ๋อ
support actor supporting actor ครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยฮะรู้สึกตื่นเต้นมากแบบตอนนี้มันมีความทั้งตื่นเต้นในการจะ ได้และไม่ได้
เออ
จริงๆคือแบบจริงๆใจหนึ่งเราก็อยากได้แบบรู้สึกว่าเราเออ ก็แบบ ถ้าเกิดได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็คงดีแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าได้แล้วเราจะพูดอะไรดี
เออ
<laughs> คือมันตื่นเต้นไปหมดเลยครับเพราะว่าแบบ
เตรียมมาหรือเปล่า
ไม่ได้เตรียมเลยฮะเพราะแบบเราไม่แน่ใจจริงๆว่าเราจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็เลยรู้สึกว่าเออแบบพอแบบปรึกษาทุกคนอย่างเงี้ยแบบพี่ๆเขาแบบพูดตามความรู้สึกของเรานี่แหละดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคเราแบบไม่รอแบบไม่เตรียมอะไรแล้วก็รอแบบขึ้นไปแล้วจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า
วันนี้เราก็ฉายเดี่ยวด้วยเพราะทีมคนฉายเดี่ยวมาด้วยเลยวันนี้
ใช่ครับผมจริงๆวันนี้ทั้งทีมบุพเพสันนิวาสเนี่ยก็จะมีแบบผม พี่ปิงและครับพี่หน่องกันสามคนมากันแบบน่ารักน่ารักเป็นแก๊งครับผมเล็กๆครับผมแต่ว่าเหมือนตัวหนังเองก็ได้เข้าชิงด้วยหลายหลายหลายๆแบบ
อ๋อ
category เลยหลายอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีลุ้นหลายอย่างครับผมเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวผมต้องเชิญหนึ่งรางวัลด้วยแบบรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
เออ
ก็ลุ้นไปหมดเลยครับตอนนี้ลุ้นทั้งงาน
เราได้ซ้อม speech ไหมเออมันต้องแบบ
ยังเลยครับผมยัง
อ่านผิดอ่านถูกนะ
ไม่ แน่อาจจะแบบ หรือเปล่าไม่รู้
อ่
ครับ
กับผลงานเนี้ยไอซ์ภูมิใจที่ได้ทำยังไงบ้าง
า
อุ้ยอุ้ยมัน คือมันภูมิใจอยู่แล้วมากๆอยู่แล้วครับผมจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรก็ตามจริงๆมันแค่การที่มันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่เราได้เล่นเราก็ภูมิใจมากอยู่แล้วแล้วอันนี้มันเป็น หนังที่เป็นของ GDH อีกที่แบบพี่ๆทุกคนเขาก็น่ารักกับเรามากแล้วเราก็เห็นคุณภาพของหนัง GDH มาโดยตลอดเราก็รู้สึกว่าแบบพอเป็นหนังภูมิใจแล้วหนึ่ง GDH ภูมิใจแล้วสอง สามคือเป็นบุพเพสันนิวาสอะครับผมคือเรารู้สึกว่าเราดูมันมาโดยตลอดอะเราเห็นความน่ารักของมันจนถึงทุกวันนี้ที่เขาเอามาฉายซ้ำผมยังดูอยู่เลย นึกออกไหมผมรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นเรื่องราวที่มันน่ารักมากๆแล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่มันแบบพอดีกับคนไทยมากๆเลยครับมันเหมือนทุกอย่างมันแบบมันคือมันน้อยแต่มากมันคิดมาได้ genius มากๆเลยแบบเรื่อง story ในการแบบเอาคนปัจจุบันย้อนกลับไปในอดีตความเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มันดังมากๆจนถึงทุกวันนี้แล้วจนได้มาทำเป็นภาพยนตร์แล้วผมมีโอกาสได้เข้ามาร่วมทำงานคือ พูดมาขนาดนี้ก็พี่ๆคงเข้าใจว่ามันแบบมันดีขนาดไหนเออมันสุดๆมากๆเลยครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบเห็น แบบอะไรในตัวผมที่เลือกผมมาเล่นเพราะจริงๆแบบตอนแรกเราก็ cast กันนานอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมสุดท้ายเขาเลือกผมก็แบบขอบคุณมากๆครับ
อ่าเห็นว่ามีการรวมตัว Nine by Nine มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs>
reunion หรืออะไรยังไง
คือจริงๆมันเริ่มมาจากพี่ยงครับผมพี่ยงเขาแบบพูดว่าเนี่ยตอนคือที่เขาทำรายการ789อยู่ใช่ไหมเขาก็พูดเหมือนว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะทำแบบตอน stage สุดท้ายอ่ะมันจะมี performance พิเศษอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกเขาก็อยากจะหาคนนู้นคนนี้แต่แบบสุดท้ายก็เลยเหมือนว่าแบบไม่รู้ว่าจะมี performance หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาถามผมว่าแบบสมมุติว่าถ้าเกิดจะมีแบบโชว์พิเศษขึ้น789เนี่ยแล้วแบบลองคิดเล่นๆว่าเป็น Nine by Nine อ่ะผมโอเคไหมผมแบบเอ้ยผมโอเคอย่างคนแรกเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่ยงอ่ะก็เลยเหมือนบอกว่าถ้างั้นให้แบบผมลองไปหยั่งเชิงดูก่อนได้ไหมว่าแบบ
ระแวงว่าใครไปใครมา
เราเป็นนอมินีเหรอลูก
เออเป็นนอมินีไปแบบไปหยั่งเชิงเพื่อนๆหน่อยได้ไหมว่าเพื่อนๆเขาอยากทำหรือเปล่าแบบเพราะเราก็ไม่ได้เจอกันมานานอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบโอ้โหอีก8คน ซึ่งตอนนั้นผมถ่ายรายการเกี่ยวกับพี่ต่ออยู่แล้วแบบเป็น big bro ด้วยกันผมก็เลยแบบโอ้โหอีก8คนก็เลยแบบพี่ต่อ ช่วยหน่อยดิ แบบ
เออ
ไปช่วยชวนหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยเออ
หาแนวร่วมหาแนวร่วม
เออ
ก็เลยแบบแล้วพี่ต่อก็ตอบตกลงก็เลยเหมือนวันนั้นก็เลยเหมือนมีการ FaceTime จนหลายๆวันนะครับแบบ FaceTime คุยกันไปคุยกันมาจนสุดท้ายนี่วันเนี้ยผมเพิ่งลง Twitter
เออเออ
เป็นรูปที่ทุกคนแบบโอเคตอนที่เรา FaceTime กันอะไรอย่างเงี้ยก็สุดท้ายก็ได้กลับมาครบ9คนจริงๆจริงๆผมรู้สึกว่าผมต้องขอบคุณพี่ต่อมากๆเลยนะพี่ต่อเป็นหนึ่งส่วนสำคัญที่แบบทำให้
หนึ่งผู้ร่วมวงการเอ้ยร่วมขบวนการ
ที่แบบทำให้ทุกคนแบบมารวมกันได้อะจริงๆเพราะว่าผมไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นผมคนเดียวไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อแบบนี้ไหมแบบด้วยความที่แบบมีพี่ต่อของเรา you know แบบ
เออ
ผู้แบบอาวุโสสุดในวงอะแบบมาช่วยพูดอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนช่วยรวมตัวทุกคนมาได้แล้วเสร็จพอรวมกันมาเสร็จปุ๊บก็มาเนี่ยมาทำโชว์ด้วยกันแล้วมันแบบดีมากเลยครับมันแบบ
ใครเวลายากสุด
ใครเวลายากสุด
เก้าคนนี่คือ
ใครคิวยาก
เออ
เออใครคิวยากสุด
กลายเป็น
ไอซ์พาริส
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราเองหรือเปล่า
<laughs> ก็จริงๆจริงๆยากยากหมดทุกคนกว่าจะรวมกันได้ แต่ว่าแบบกลายไปว่ายากสุดกลายเป็น Trinity ครับผมเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเขามีทัวร์ที่ญี่ปุ่น พอดีเลยแบบพอดีพอดีเลยฮะแล้วเขาก็เลยเหมือนบินกลับไปกลับมาระหว่างญี่ปุ่นกับที่นี่ก็คือเหมือนแบบเขาซ้อมอยู่ที่นี่บินไปญี่ปุ่น แล้วก็บินกลับมาโชว์แล้วก็บินกลับมาอีกแล้วตอนนี้ก็เหมือนเพิ่งไปญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้น
เหมือนเราซ้อมกันแค่ไม่กี่วันเองใช่ไหมสำหรับ stage
ก็ หลายวันอยู่นะ6 วัน อย่างน้อย6วันเลยฮะแบบ6-7 วันอาทิตย์หนึ่ง
แต่ก็จะมีทักษะอยู่แล้วอะไรแบบนี้
ไม่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแรงแรงกล้ามากๆเลย คือทุกคนเก่งขึ้นมาก
เอออ๋อ
รู้สึกว่าทุกคนแบบพัฒนาแบบริวอย่างเงี้ยริวน้องไตรฉัตรของเราอ่ะมาตาลดาไตรฉัตรของเรา
เออ
จากที่สมัยก่อนเป็นคนแบบเต้นแบบ
อวย
เออ
เดี๋ยวนี้เขาแบบเฮ้ยเขาแพรวพราว
บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอเราบูลลี่เหรอ
บูลลี่เหรอ
ขอโทษแต่แบบ
ชื่นชม
อ๋อ
หมายถึงว่าแบบ
ชื่นชม
ชื่นชม
อยากจะบอกว่าน้องพัฒนาไงน้องเก่งขึ้นจริงๆแล้วน้องแบบแล้วน้องมันหล่อขึ้นมากด้วยอ่ะ
เออ
ตอนนี้แบบโอ้โหไตรฉัตรคือแบบอย่างฮอตผมแบบไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะริวอย่ามายืนข้างๆได้ป่ะหล่อเกินอ่ะ
อยาก
จากสมัยก่อนเป็นแบบน้อง baby fat ของเราอ่ะเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบ oh my god damn แบบ
แล้วเห็นว่ามีการลง TikTok ท่าตรงท่าเต้นอะไรนี้
ใช่ใช่ตอนนั้น
กี่ take
take เดียวครับ
เฮ้ย
ไม่พี่
เดี๋ยว
แต่ว่าพี่อย่ามาเฮ้ย take เดียวเก่งจังเลยไม่คือแบบกว่าจะแบบเฮ้ยช่วยยืนเป็นแถวได้ปะช่วยยืนกันเป็นแถวแล้วสุดท้ายพี่เห็นแถวปะแถวเป็นแถวที่ไม่มีอยู่จริง
เออ
เดี๋ยวเอียง
เออ
แล้วก็แบบอ่ะท่านี้นะท่านี้นะพี่
เอียง
เออ
กัปตันก็เต้นอะไรก็ไม่รู้คือแบบคือตอนนั้นมันมีจุดหนึ่งที่ผมแบบพยายามเนี่ยจะเอาเฟรมเนี้ยแล้วแบบไออีกคนนึงก็มาไม่ดิพี่เอามาเอาเฟรมข้างๆดิอีกคนนึงก็แบบทำไมอะทำไมไม่เอาแถวแบบนี้มันเห็นชัดกว่าคือผมแบบมันถึงจุดหนึ่งที่ผมจะถอดใจแล้วอะจริงๆมันมีจุดหนึ่งที่ผมแบบ
เออ เราตั้งใจสุด
คือแบบผมมาเป็นคนเอาไอ้คอนเทนต์เนี้ยมาให้เพื่อนๆดูว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมัน9
เออ
เราอยากทำเออ
คนถ่ายได้ เอาเบ้าเอาเบ้าแล้วแบบทุกคนก็แบบเออได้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 มาลองดูแล้วแบบพอมาถึงผมทุกคนคือแบบวุ่นวายอ่ะวุ่นวายแบบคนนึงจะเอาแบบนี้อีกคนนึงจะเอาแบบนั้นแล้วผมก็แบบ oh my god แบบลองถ่ายไปดูสักทีได้ไหมแล้วสมมติแบบพอถึงตรงนั้นคือผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งกว่าจะได้หนึ่ง take นั้นอ่ะแล้วแบบพอ take นั้นเสร็จก็แบบโอเคพอแล้วแบบ
พอเลย
พอเลยเออ
พอ
จะมีโอกาสได้เห็นนายบนายขึ้นคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
ก็
เซตใหญ่ๆเลย
ไม่แน่ฮะ เออในความรู้สึกผมคือมันไม่ได้มีอะไร confirm นะแต่ในความรู้สึกผมส่วนตัวไม่แน่ฮะไม่แน่จริงๆแบบเพราะว่าหลังจากนั้นเหมือนทุกคนก็ยังมีความแบบ
มีใครนะ
การขึ้นด้วยกัน
ยังคิดถึงกันอยู่
การขึ้นด้วยกันมันก็ดีเหมือนกันนะ
อ่า
เออ
หรือว่า หรือจะ
อ่า
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวรอพวกเราไปคุยกันให้มากกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตพี่ๆแล้วกัน
แสดงว่ามันต้องมีแบบว่าเขาเรียกตัวตั้งตัวแบบว่าตัวตั้งคนหนึ่ง
อ่า แต่ว่ามันมีโอกาส
ตัวตั้งตัวตีมีอยู่ครับมีอยู่
เออ
มีอยู่คนนั้นคือ
พี่ยงเลยวะ
ยงฮยอง
ยัง
<laughs> เดี๋ยวก็
ไม่บอกยังไม่บอกแต่ว่าแบบถ้าเกิดมีก็ไม่แน่นะไม่แน่ใกล้ๆนี้ก็อาจจะมาก็ได้อาจจะเป็น ไม่บอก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 
มันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง
มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้
ชาวเน็ตบอกว่ารอกดบัตร
ชาวเน็ตรอกดบัตรแล้ว
จริงเหรอ
คนนี้
<laughs> คือคนนี้โดยเฉพาะ
ชาวเน็ต
เออแสดงว่ามีโอกาสได้เห็น
<laughs> มีผม
9คนขึ้น
คือหมายถึงว่าหลังจากที่เราถ่ายทำโชว์วันนั้นเสร็จอะครับเหมือนทุกคนก็ไปกินข้าวกันต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดถึงกันเรื่องเนี้ยแล้วแบบเอ้ยมันขึ้นด้วยกันมันก็แบบดีนะหรือว่ายังไงหรือยังไงหรือยังไงยังไงยังไงแต่ก็แบบไม่ได้มีการสรุปกันจริงๆจังๆสักที
อ่า เออ
ก็เรียกว่ามีโอกาสแล้วกันนะครับผมเรียกว่ามีโอกาส
อย่างเราอยากจะเห็นแบบขึ้นคอนเสิร์ตกับเพื่อน
อยากมีอยู่แล้วคือแบบผมอะผมเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่กับ9คนยังไงมันก็ดีแบบมัน ด้วยผลงานแล้วหนึ่งเรื่องเนาะผลงานที่มันออกไป feedback ที่มันกลับมาหนึ่งเรื่องเนาะแต่ว่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มันแบบที่มันดีกว่าคือแบบความมันเหมือนอยู่กับเพื่อนอะมันก็คือเหมือนแบบเอาแก๊งเพื่อนที่เราสนิทมากๆอีกแก๊งหนึ่งมารวมตัวกันแล้วก็แบบเฮฮาไปด้วยกันแล้วแบบได้ทำงานได้ทำแบบ ทำงานได้เงินอะไรไปด้วยกันด้วยมันยิ่งแบบมันจะมีอะไรไม่ดีอะนึกออกไหม
ได้ค่ะ
มันก็เลยแบบเออชอบฮะชอบ
ฝากเชิญชวนไหมตรงนี้เลยเพื่อนๆ
ฝากเชิญเพื่อนเพื่อน
ฝากเชิญชวน
ฝากชวนเพื่อนๆนะ
ชวนเพื่อน
หรือฝากกดดัน
เพื่อนๆ
เออฝากกดบัตรกดดันเอาไม่ใช่
ผมว่านะผมฝากทุกๆคนที่ดูอยู่นะครับผมไป
กดดันเพื่อนๆเรา
ไปกดโดนเพื่อนๆอีกทีหนึ่งไปบอกเลยว่าแบบเนี้ยอยากมาก
อ่า
ใครยากสุดใคร
request
ใครยากสุดใครยากสุด
ยากสุด
ใครยากสุดเหรอ
ไอพาริส
ไม่มีแล้ว
หรือต้องไปกด
จังหวะนี้ต้องไตรฉัตรแล้วมั้ง
เออ
คิวเขาแบบยากมากนี่ผมเห็นเขาเพิ่งลงว่าฮิต1
ริวริว
million follower ไป
เออ
เรามีอะไรกับริวหรือเปล่าเออ
ไม่มีอะไรเป็นน้องเป็นเด็กสุดในวงไงแล้วแบบเป็นตัวแบบเป็นตัวโดนนิดนึงอ่ะเป็นตัวโดนนิดนึงนิดนึงแต่แบบชอบ
อ๋อ อ๋อ เป็นตัวตึงนะ
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาแบบเดี๋ยวนี้
เขาจะไม่มีคิวให้เราแล้วอะดิ
เดี๋ยวนี้เขาจะแบบ
ใจขาดแล้วอะเขาต้องไปหาลี่แล้ว
เขาแบบ คิวเขายากแล้วเดี๋ยวนี้
แซว
เราอ่ะ
แซวเก่งแซวเก่ง
เราดีเลย
เออเราอะตัวดีเลย
เราตัวดีเลย
เราตัวตึงเลย
เหรอครับขอโทษฮะขอโทษริวรัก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 
เออโอเคนะขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะแซวเนาะแซวกันแซวกัน
เอากล้องนี้ลูกครับผมครับ
เรารีบมากเลย
ครับผมหนึ่งสองสามครับอีกทีหนึ่งครับผม ไอ้สั่งนิดนึง โอเคครับผมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ อาลี
เอาอย่างนี้เลยเหรอ ตอนนี้นะครับนี่นะครับหนึ่งสองหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ไม่มาแล้ว
ครับ
โอเค
ครับผม
เออ
เออต้องไทยรัฐแล้วหนึ่ง
เด็กพวกเราเนี่ยตอนพวกเรา
ครับ
ตอนพวกเราลูกคู่อ่ะ ดูลิเกกันอยู่เอ้ย
เชียร์มวยอ่ะ
เชียร์มวย
feel เชียร์มวย อ้าวเหรอ
เฮ้ย ทำอะไรยากเราอ่ะ
เราไม่รับทำอะไร
คนมาติ
แม่ก็กลัวมาก ไม่แล้วใช้ข้างหน้าตอนถ่ายคือถ่ายต้องหลังเช็คข้างหน้า
โอเคจ้าขอบคุณไอมากครับ หัวใจเอ้ย
ไอ้ เอ้ย
ครับผมขอบคุณครับ ด้วยความคิดถึง
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ